ทุกคนรู้ดีนะครับว่า Groot หนึ่งในทีม Guardian of the Galaxy พูดได้แค่ 3 คำว่า
I am Groot.
That's right.
I am Groot.
No!
I am Groot.
โดยแท้ที่จริงแล้วนะครับคำพูด 3 ประโยคนี้ มีแต่เพื่อนของ Groot เท่านั้นนะครับที่ฟังออก และเข้าใจว่า Groot กำลังพูดถึงอะไรนะครับ เพราะอยู่กับ Groot มาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับใน Infinity War ก่อนที่ Groot จะหายตัวไปจากการดีดนิ้ว ที่ Groot พูดมันหมายถึงอะไร
No, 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 no. Groot.
จากปากผู้กำกับอย่างเจมส์กันนะครับ เขาได้มาบอกภายหลังว่าที่ Groot พูดนั้น มันแปลว่า พ่อนั่นเอง โดย Groot นะครับจะมองคนอื่นที่เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเขานะครับ ทุกคนเหมือนกับพ่อของเขาทุกคนนะครับ เป็นคำตอบที่สาวกหนังมาเวลอย่างผมนี่ถึงกับน้ำตาลื้นเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เรื่องของ Groot ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ในภาคสุดท้ายของหนัง หรือภาคที่ 3 นั้น ท้ายของเรื่องที่ Groot ไม่ได้พูดคำเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ โดยที่ Groot พูดว่า
I love you guys.
แท้ที่จริงแล้วนะครับ ผู้กำกับบอกว่า Groot นั้นก็พูดคำเดิมนั่นแหละครับ พูด I am Groot เหมือนเดิมเลยนั่นแหละครับ แต่ที่เราฟังออกเป็นอย่างอื่นนั้น เพราะว่าเรามี Groot เป็นเพื่อนแล้ว หรือ Groot เป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วนั่นเองครับ อย่างที่ผมพูดในตอนแรกนะครับว่าจะมีแค่เพื่อนของ Groot เท่านั้นนะครับที่ฟังเขาออก ถึงตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผู้กำกับพยายามจะสื่อถึงอะไรนะครับ ถึงตอนนั้นจะงงว่าทำไม Groot ถึงพูดคำใหม่ แต่พอมารู้ทีหลังเนี่ยก็แบบน้ำตาผมก็ไหลแบบอัตโนมัติเลยนะครับทุกคน หากเพื่อนใหม่คนไหนนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปผมจนจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I am Groot. Groot.
I am Groot.
That's right.
I am Groot.
No!